กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านผู้รักและนิยมในการสะสมพระเครื่องครับ วันนี้มาพบกับเมฆอินโดจีนอีกเช่นเคยนะครับที่ท่านเห็นตรงหน้านะครับ นี่คือพระเนื้อผงหลวงปู่ทองวัดราชโยธาครับเพื่อนๆ เกจิคณาจารย์ผู้เป็นอาจารย์ใหญ่ในสายพระของจังหวัดพระนครครับเพื่อนๆนะนี่ ท่านโด่งดังมานานครับ ท่านเป็นเกจิคณาจารย์ในยุคสงครามอินโดจีนเพื่อนๆ ตัวท่านเองนะครับได้รับ มอบหมายนะครับจากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองขึ้นไปโปรยครับ ไปโปรยทรายเสกรอบพระนครเพื่อนๆ จึงทำให้รอบพระนครนะครับรอดพ้นนะรอดพ้นจากภัยพิบัติการทิ้งบอม จากฝ่ายสัมพันธมิตรครับเพื่อนๆนี่เรามาดูกันเห็นไหมพระเนื้อผงที่เก่าเป็นร้อยๆปีเนี่ยครับเพื่อนๆนะครับเขาจะมีความเก่าปรากฏให้ได้เห็น นะครับ ลักษณะของเขาจะคล้ายนะครับ แต่ไม่เหมือนซะทีเดียวนะจะคล้ายกับพระสมเด็จอินโดจีน สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ครับเพื่อนๆ แล้วผมถามว่าเนื้อดินว่าหายากแล้วนะครับมาเจอพระเนื้อผงนี่หายากเป็นสองเท่านะเพื่อนๆนะครับ และตัวท่านเองนะครับหลวงปู่ทองวัดราชโยธาเนี่ย ท่านเป็นลูกศิษย์นะครับเรียกว่าเป็นศิษย์น้องดีกว่าอย่าเรียกว่าลูกศิษย์เลยเรียกว่าเป็นศิษย์น้องของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆเป็นพระที่ดูง่ายแลง่ายสบายตาแบบนี้ นะครับอ้าววันนี้นะครับขอจบนะฮะการบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ ช่อง YouTube ของเมฆอินโดจีนกันด้วย วันนี้ต้องกราบลาพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ